สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC สุขุทุกคนมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 6 เดือนมีนาคมพ.ศ. 2565 ครับผม วันนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับ ไปเช็คงัวเบิ่งตาม ตลาดนัดงัวควายแน่นอนครับเนาะ วันนี้ก็ ไปเช็คเบิ่งแล้วก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่ทงไฮ่ทงนาบ้านครับ เป็นงัวสาว ผมโตมานะครับเนาะ ตัวนี้ก็ รับประกันท้องได้เนาะครับเนาะแม่นี่ เปิดไว้กับบ่หลายนะครับเด้อประกันท้องงัวแม่นี่เนาะครับเนาะออกสไตล์ประมาณไทยกลางเขา ผสมไว้ท้องแรกลูกแรกครับนี่ที่สมไว้เนาะครับเนาะ เปิดไว้บ่หลายครับผม39,000ครับ39,000 บาทครับผม นี่เนาะครับเนาะงัวสาวแม่นี่ผสมไว้ท้องแรกเด้อครับเด้อ งัวใส่นี่ก็ทางบ้านผมเพิ่นมักเส โค้มโตนะครับผม นี่นะครับ39,000ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม แฟนเพจแฟนคลับ FC ของฮั้วเฉ่าเย่ามักงัว ออกสไตล์ประมาณที่จังที่ก็ได้การนะครับเด้อ พามาพอพอดีเนาะครับนี่ คอเขาดำดีครับ บดบดดี จิบใบหูดำดีครับผม เรื่องคอเรื่องท้องหลายตามที่ FC เห็นเนาะครับเนาะนั่นนะครับย่นย่อนดีอยู่ นี่ครับงัวสาวแม่นี่ ผสมไม่พร้อมอีกต่างหากเนาะครับเนาะ รับประกันท้องอีกต่างหาก ขาทกขาถอนหางมกหางดอกเด้อครับเด้อ รับประกันให้เนาะครับเนาะขาทกขาถอนหางมกหางดอกรับประกันให้ครับผม
ตลาดคำเตย
แฟนเพจแฟนครับขึ้นมาอยากได้งัวสาว เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็นี่แหละครับมาพ่อพอดีแล้วครับเด้อ
เปิดอยู่บ่
ตรงนี้เนาะครับเนาะ นี่แหละครับแม่นี่แหละครับผม
คันได้งามๆ คันได้งามๆมาเอา
นั่นแหละครับเบิ่งเอาเลยครับผม
มาเอาบักบาทบ่
เป็นงัวออกสไตล์ประมาณไทยกลางเขาไปหาใหญ่ครับงัวแม่นี่ เฉดสีก็ตามนี่แหละครับผมแต่ว่าเรื่องคอเรื่องท้องเพิ่นย่นย่อนดีเนาะครับเนาะ บือก็ย่นย่อนดีครับผม หางเพิ่นก็เลยกระลามดี เบิ้งบรรทายเพิ่นจักหน้อยบานครับ
แม่ลูกแม่ที่ว่า
นี่นะครับเนาะบรรทายเพิ่น เป็นงัวหางแข่หางแง่นะครับเด้อ งัวหางแข่หางแง่นี่ก็นั่นแหละครับเบิ้งเอาเลยครับผม ตามนี้เลยนะครับเนาะ ก็ที่ออกตรงนี้แหละครับ
ลูกมันบวชนะ
โอ้นะครับหางเพิ่น เลิกลามดีนะครับเด้อ ขาทกขาถอน หางมกหางดอกเนาะครับเนาะ รับประกันให้ครับผมหัวแม่เนี่ย ที่สำคัญก็รับประกันท้องพร้อมนะครับเนาะที่ดีกว่านั้นก็คือ ตกลงซื้อขายในราคาที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ให้แฟนเพจแฟนครับ พิจารณาเบิ่งอยู่นี่เนาะครับเนาะพร้อมส่งทั่วภาคอีสานนะครับผม ผู้ใดส่งให้เพิ่นสิว่าฮั้วเฉ่าเย่าคือเก่าครับผม นี่นะครับงัวสาวแม่นี่แหละครับผม ผสมท้องแรกเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไกลครับผม ราคากระแสนมิตรภาพนะครับเด้อ39,000เนาะครับเนาะบ่ถึง40,000ครับงัวแม่นี่ ซื้อหนึ่งได้สองครับ นั่นแหละครับ ย้ำราคาอีกทีหนึ่ง40,000โอ้ยบ่ถึง40,000นาะครับเนาะ40,000เพิ่นว่าละ ในราคาที่เปิดไว้บ่ถึง40,000นะครับเด้อ งัวสาวผสมไว้ท้องแรกหายากครับผมบ่ถึง40,000รับประกันท้องรับประกันขาทกขาถอน หางมกหางดอกครับผม ในด้านเฉดสีนี่ครับเบิ่งเอาเลยครับผม คอเข้าเพิ่นกระดำดีครบเครื่องเรื่องมดบดเลยครับงัวแม่นี่ บือเพิ่นกระดำพร้อมนะครับเด้องัวแม่นี่เนาะครับเนาะ งัวบดบดกับไทยทอดพันธุกรรมให้ลูกงามดีนะครับผมทรงลูกดีเนาะครับเนาะ บ่แม่นว่าเฉพาะตัวนี้นะครับเด้อ ที่ทรงลูกดีเนาะครับเนาะงัวบดบดนี่ก็ เครื่องเขา เต็มเต็มบดบดแบบนี้ก็ทุกตัวนะครับผม ที่ทรงลูกดีเนาะครับเนาะ ถ่ายทอดพันธุกรรมให้ลูกดี เพิ่นนะครับเงาหางเพิ่นหางแฉหางแง่เป็นยังไงก็เป็นสั้นนะครับนี่แหละครับ ที่เพิ่นว่าหางแฉหางแง่เนาะครับเนาะ นั่นแหละครับ คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับเด้อขึ้นมักอยากได้โทรด่วนครับผม โทรก่อนได้ก่อนโทรด่วนได้ด่วนคือเก่า ในด้านจะส่งกับฮั้วเฉ่าเย่าคือเก่าแหละครับผม ส่งฟรีเนาะครับเนาะทั่วภาคอีสานในราคาที่เปิดไว้เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ